อ่ะสบายดีทุกคน สบายดียามเช้าๆ <coughs> มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพรานบุญคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้ก็สิขึ้นภูทุกคนไปผู้เดียวมื้อนี้นะบ่าวหำก็ไปภู ไปบ้านพ่อทุกคนไปเกี่ยวข้าวซอยพ่ออยู่บ้านนะพ่อนะ ก็ส่วนบ่าวม่อนเนี่ยก็พากันเกี่ยวข้าวไผมันบ่าวบรรพานบุญก็เกี่ยวข้าวกันทุกคนก็มื้อนี้ก็เลยให้ภรรยาเกี่ยวถานะ มื้อนี้ก็มากับรถอีแดงทุกคนมาก็ไปบ่ฮอดไสซ้ำมาเปิดคลิปอยู่เครื่องกลางทางนะทางยากหลายทุกคนเลย เฮาก็สิมาปารถถิ่มไปให้ชาวบ้านนะปารถไปให้ชาวบ้านแล้วก็สิย่างไปทุกคนเลยไปก็บ่ได้เด้อหนทาง ปีนผาขึ้นมาปีน หิมห้วยขึ้นมาผ่านสองห้วยทุกคนเลย ก็ย้อนบ่ทางเพียงส่ำนี้นะทุกคน ก็ตอนเฮาขี่มาก็บ่ได้บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งทางยากพุ่นนะ ขับรถก็ยากพุ่น บอน เบรกรถก็จนเข้าบ่ได้ทุกคน รถจนบ่อยากปีนทุกคนเลยโดะจนบ่อยากปีนไปเฮาก็สิย่างไปทุกคนเลยเตรียมเอาเครื่องเอาของก่อน เอาอาวุธเฮาแล้วก็ เกิบอยู่ในรถนะ บอกย่างทุกคนเลย มื้อนี้ก็ไปคนเดียว บ่ได้ อันนั้นเลยมื้อนี้บ่ได้มีครูมีทีมงานไปนำเลยมื้อนี้เพราะว่า เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวนะเฮาก็พามาเกี่ยวข้าวทุกคนไปกลับพันบุญก็บ่ได้นอนหรอกทุกคน ไปก็ ไปกลับมา คันมานแล้วก็โทรเอาทีมงานออกไปเอาทุกคนเลย คันบ่มานก็ เฮาก็สิได้ย่างมาละละนั่นแหละไปไปลุ้นไปติดตามเบิ่งนำกัน ไปเบิ่ง ไปพร้อมๆกันว่าสิมานหรือสิบ่มานนะ หนทางก็ยากแต่ออกมาแต่เฮือนทุกคนเลยยากออกมาเลยที่แรกเฮาว่าสิเอารถมาปาไว้ เถียงลุงนะนะเถียงไห้ของลุงนะก็เลย กาว่าสิมาอะไรก็เลยอดสาขี่มาเลยทุกคนมาก็ บ่เป็นคือคืดซั่นซะ มาก็ฆ่าทุกคนเลย ยังยันยังยันอยู่ผู้เดียวโอ้รถก็รถเถาในรถบ่แห้งทุกคนเลย มาแล้วก็ ติดมาล็อกซอกแซกอยู่ ซ้ำสีดึงผู้เดียวทุกคนเลย เฮาก็ย่างมาไกลพอสมควรทุกคนคน ก็ ย่างมากก็ ยากพอสุดทางคือเก่าทุกคนเลยหนทางนะ พุ่นละยากจนฮอดฮอดภูพุ่นทุกคนเลย อ๋อ บ่อนรถข้าทุกคนนะน้ำจนดำ เลิกแท้แล้ว ฝนตกหลายทุกคนเลย กำลังเห็นแสงแดดว่าเมฆไหลคุ้มไปเลย กำลังเห็นแสงแดดน้อยเดียวนะ เส้นทางก็ เพราะซ้ำนี้ทุกคนเลย ก็ยากบางบอนนะบางบอนก็ยากจะไปบ่ได้ทุกคนเลย เฮาย่างมาก็ได้ยินเสียงนกฮ้องแซวๆนะสิเข้าไปเบิ่งก่อนนะเฮาคิดสงสัยว่านกกินหมากไม้แน่นอนอยู่ซึ่งนี่ทุกคนนะ ไปเฮาเข้าไปเบิ่งก่อนคันสมมุติพอแล้วคัน โอ้เฮาก็ย้านบ่ได้ยิงดอกทุกคนนะคันแม่นอันนี้ก็สิไปเบิ่งซื่อๆนะเบิ่งว่า มันเข้าหลายบ่นะ ไผหัวทุกคน ก็แม่นดีทุกคนเลย แต่มีแต่นกน้อยนะ บินใส่ๆออกมา อุ้มกินอยู่กกนะ คนกกไหน กกไหน เต็มเบิดนกแถวนี้ทุกคนเลย เฮาก็สิได้ย่างต่อทุกคนเลย ก็เพราะว่าหนทางที่เฮาสิไปมันยังไกลทุกคน ย่างต่อ ก็เพื่อเฮาสิไปฮอดทับในพันใหญ่เพิ่นน่ะก็สิไปเอาไม้เกล็ดแห้วลงไปปะเอาไว้นะ แล้วก็เพื่อเฮาสิย่างเข้าไปหาลงไปหากับดักเฮาอีกทุกคนสองหน่วยผู้ จักสิค่ำสิมืดส่ำใดเฮาสิได้กลับ เป็นหนทางยากทุกคน แล้วก็พากันทางลัดลัดเฉพาะรถจักรนะทุกคน รถจักรหรือว่าคนย่างทุกคน หมูหมู แต่เก่าไม่ไผหันเข้ามาหรอกอันนี้นะทุกคน มันมีงู งูจงอางหรือว่างูอีหลาข้างเรืองนะทุกคนแต่เก่า แล้วก็ ช่วงนี้นะ น้องหมาเก่งทุกคนก็เลย งูมันก็มาฮับมาหายมันพายไปนำนะ เฮาก็มาฮอดแดดานนะทุกคนเลยมาก็ มาแวะให้นายพรานเพิ่นหน่อยหนึงนะมาเอาไม้เก็ดแหวทุกคนเลยเฮาก็สิย่างต่อวันนี้นะย่างขึ้นพุ่นแหละ ไปหากับดักเฮาทุกคนแต่เฮาสิย่างทางนี้นะ วิว ของธรรมชาติตีนเขาทุกคนเลยยามมื้อเช้า อ่า กำลังเห็นท้องฟ้าแจ่มมื้อนี้ทุกคนก็ยังบ่ทันแจ่มคักปานใดยังก็มีบนมืดๆอยู่ทุกคนเลย อ่าถ่ายเข้าเมื่อวานนะทุกคน อีกไกลทุกคนเมื่อวานพุ่นนะ หมุนจนรอบตัวพันบุญได้ไหม ไปเฮาก็เตรียมตัวยางคือเก่าทุกคนเลยยางลง หลังจากถ่ายภาพให้ทุกท่านได้เบิ่ง ภาพวิวยามมื้อเช้าทุกคนเลยตอนนี้ก็แปดโมง สี่สิบกว่านาทีแล้วนะเฮาก็ ออกมาแต่ เจ็ดโมงสิบห้าทุกคนเลยมาก็สวยเติบนะ ทุกคน ห้อยหมูใหญ่พุ่นนะ มุ่งหน้าลงไปทางเฮามาพุ่นทุกคน พุ่นนะหมูหมูทุกคน ไปเถอะพี่ก็มีทุกคน มาละโอ้หลายตัวทุกคนเลย มันมายำมากระบอกนะ โอ้จ้ะ นะกระบอกกกหน่อยกกนี่ทุกคน นะ โอ้จ้ะ ขึ้นมาหอดได้ดานทุกคนเลย สิ สะอ่อนเลยทุกคนเอ้ยตกไงห้อยไงไง ลูกไปเหยียบกับดักพันบุญดีกว่า ไปเหยียบให้พันบุญดีกว่า พอแต่มันมานทุกคนเลยมันนี่ โอ้น้องมีแต่ห้อยมันลงมาทุกคนเลย เหยียบก็ห้อยชาวบ้านทุกคนเลย ชาวบ้านเมื่อการเฮ็ดนะ เฮามาเนี่ยก็พอในผ่านผู้หนึ่งทุกคนเลย เพิ่นบอกเพิ่นได้หมูหมูว่านี่ไปหาแหวเฮาคือเก่าอยู่แล้วทุกคนเลย ไล่กับบ่าวเท่คนนอนป่านะทุกคน ลูกชายของบ่าวผู้ไทยนะนะ มาละมาเพิ่นพากันมาฝึกหมูยำมันกระบกทุกคน มาละ มาเพาะหมูตัวหนึ่งทั้งหมดนะทุกคน ก็เลาะล้ำน้ำมันลงไปนะมันตื่นทุกคนนะมันตื่นแต่เพิ่นนะทุกคน หมูมันดีมันดีดหรือว่ามันตื่นนะเพิ่นพากันไปเอาม้ามาไล่ทุกคนเลยสามคน ไล่ไปเพาะหลายตัวทุกคนแล่นลงไปพูไปหาแหวเขาหมดแล้วทุกคนเลยไปไปลุ้นน้ำกันทุกคน ว่าสิ เป็นคือเขาขืดบ่นะตอนนี้ พันบุญคือดีใจหุ่มหุ่มอยู่ทุกคนเลยไปไปเบิ่งน้ำกันทุกคนเลยอ่ะ หอดแล้วทุกคนเลย หอดทางลงผู้หน่วยที่หนึ่งนะ ก็ ไปดูไปเบิ่งน้ำกันทุกคนเลยเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าสิมานหรือบ่มานมื้อนี้กะ ในผ่านคนหนึ่งเว้าให้พันบุญฟังเมื่อกี้นะโอ้ดีใจหุ่มๆทุกคนเลยไปไปดูน้ำกันทุกคนเฮามาก็เจ็ดโมง สิบสี่นาทีออกจากเฮือนนะทุกคนพอมาหอดทางลงผู้ไปหากับดักเฮาก็ เก้าโมงสองนาทีทุกคนเลย อ่ะเป็นเวลาเดืองามยามดีทุกคนเป็นเวลาขีกนะ เอารุ่นดุนไปน้ำกันทุกคนทุกคนก็พันบุญก็มีเคล็ดลับเด็กๆน้อยๆทุกคนมาเผยแพร่หรือว่ามาแนะนำนายพรานทุกคนหรือว่าชาวบ้านที่เข้าไป ในป่าในดงเดี๋ยวพันบุญมีเคล็ดลับหน่อยหนึ่งมาบรรยายให้ฟังหรือว่ามาแนะนำทุกคนนะ เฮาก็มี วิธีหนึ่งทุกคนที่ป้องกันเห็บแดงหรือว่า เห็บนะทุกคนเห็บน้อยๆยามนี้พันบุญสิให้เบิ่งเคล็ดลับพันบุญใส่ซอกที่เฮาเอามาขีดขั้วขีดงัวนะทุกคน นะ ขีดตามขาสูงขาเสือทุกคนเลย ขาสูงหรือว่าตามบักแอวตามอันนี้เฮาทุกคนเลย เพราะว่ามันสิช่วยได้ทุกคนพันบุญเฮ็ดมาก็หลายเทื่อแล้วทุกคนเลย ก็บ่มีเกิดหยังจาก บ่เป็นตุ่มเป็นตอนะจากเฮาเพราะว่า ตามผิวหนังเฮาบ่บ่ค่อยเกิดเป็นหยังทุกคนเอาไปใช้เบิ่งเด้อ ในพานหรือว่า ในพานทั่วๆไปหรือว่าชาวบ้านที่เขาไปหาเฮ็ดหาอยู่หากินอิหยังก็แล้วแต่นะ ก็เอาไปนำใส่เบิ่งทุกคนมีไอเดียเด็กๆน้อยๆมาเผยแพร่ให้ทุกท่าน ในพานทุกท่านได้ มีวิธีแก้ไขเห็บทุกคน บางคนก็เจอทุกคนเลย เจอหนักหน่วงเลย เพราะว่ากลับมาเฮือนแล้วนอนจนบ่ได้ พรานบุญก็เป็นคนทำอิฐเด้อทุกคนแต่แรกก็เลยได้ยินผู้เฒ่าเขาจะเว้าก็พรานบุญก็มาลองเบิ่งก็ได้นอนเบิดคืนทุกคนตั้งหน้าไปใส่ภารกิจเฮาทุกคนเลย ไปมุ่งหน้าไปใส่กับดักเฮาทุกคน เพราะว่าสิมานหรือบ่มานก็ไปดุนไปเบิ่งนำกันทุกคนเลย พรานบุญก็ไหลย่างลงมาไกลเติบแล้วทุกคน ก็บ่ทันฮอดกับดักเฮานะ กำลังสิเครื่องผู้หน่วยทำอิฐทุกคน หน่วยที่หนึ่งนะ กำลังสิเครื่องผู้หน่วยที่หนึ่ง แล้วเฮาก็ย่างต่อทุกคนเลย โอ้ย ทุกคนเลย ไปเห็นเห็ดบดออกนะ อ๋อ หลายเติบเลยทุกคนเลย มีแต่ดอกบักใหญ่ ไปไปภารกิจมากก็บิดผู้หน่วยหนึ่งเลยทุกคน หน่วยที่สองกำลังสิลงนะ กำลังย่างมุ่งหน้ามาสิลงไปแล้วทุกคนเลย ไปก็สิย่างลงไปหน่วยที่สองทุกคนเลย แล้วก็ขึ้นแล้วก็สิจังสีฮอดมาทุกคนเลย มาก็มาฮอดทับโตทับชาวบ้านนะบนเฮามาแวป่งหมูเหมือนนั้นทุกคนเลย ไปย่างต่อทุกคนเลย มันจังสีบ่สวยนะ นี่ก็ตกเกือบสิบโมงแล้วทุกคน เฮาย่างมากก็ย่างเรื่อยๆบ่ได้หยุดเลยทุกคนเลยย่างมากก็อยู่ในราวๆสามชั่วโมงฮอดแล้วบ่เจ็ดแปดเก้าสามชั่วโมงเลยทุกคนฮอดแล้วทุกคนเลยฮอดทางลงกับดักเฮาตั้งที่หนึ่งนะ ก็ไปลุ้นนำกันทุกคนเลยว่าสิเป็นแนวไรนะสิมานหรือบ่มานนะทุกคนกับดักเฮาดันนะเกิดหยังขึ้นทุกคนไปไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยกับดักเฮาดันในล่างเลยทุกคนคือบ่เห็นหยังวะอ๋อโอ้สงสัยมันหนักน้ำทุกคนเลยหนักน้ำหรือว่าหนักใบใบไม้ถึกน้ำฝนนะนะขึ้นมาปุ๊ดเลยทุกคนนะก็เฮาก็สิห่างไว้ก่อนทุกคนจังสิย่างไปทางบนตัวนะย่างเลาะๆมาเพราะว่ากับลักเฮาลังต่อไปไปเส้นนี้ทุกคนนะดักที่สามทุกคนนะนะขันโกงนะขาวๆนะพอด่างที่สามนะยังบ่มีวี่แววทุกคนด่างไหนก็เฮาคิดว่ามันมันนักน้ำฝนทุกคนมันจังดันนะบ่เพราะว่าเฮาสังเกตเบิ่งตามพรานบุญสังเกตเบิ่งรอบๆนะทุกคนบ่เห็นรอยตีนสัตว์เลยนะไปไปดูน้ำกันต่อหลังใหม่สี่ด่างทุกคนก็บ่เห็นเลยนะรอยตีนสัตว์ก็ยังบ่ทันเห็นเฮาอยากมันไปไปเขตอื่นทุกคนมันสิเบนขึ้นเทิงบ่ล่ะไปไปลุ้นเบิ่งนำกันทุกคนเลยไปเบิ่งเบิ่งไปพร้อมๆกันว่าสิมานหรือบ่มานนะนกน้อยฮ้องแซวๆอยู่เฮาแนมเบิ่งมาเทื่อพ้อกระรอกเลยนะ ผ่านมาเก่าล่างทุกคน เจ็ดและแปดตัวนี้ทุกคน เก่าทางขึ้นเนี่ยทางเขาสิไป ไป ย่างต่ออีกทุกคน แล้วทุกคน เข้ามาพอห้องตัวใหญ่ทุกคนเลย โอ้เนาะประมาณสามเมตรสามเมตรปลายทุกคน สามเมตรหาก็สิได้ทุกคนเลย ก็บริสูงนะ รังต่อยักษ์ทุกคน มาเจอรังต่อยักษ์แล้ว เสียงอาแล้วทุกคนมองนะ ได้ยินเสียงอาดูนะเสียงยัง <coughs> เขาก็ยามมาหลายแล้วทุกคนยังหกด่างมาเลยทุกคนเลย เราลุ้นนะกัน อ๋อทางนะทุกคน จะเป็นทางขวยหรือทางหมู โอ้โหท่านไหนมาเห็ดเสนี่เนาะ ทางหมูทุกคนเลย ขวยกับหมูลงน้ำกันเลย เฮามือหน้าเฮาแล้วหน้าเฮามาเห็ดทุกคน หาด่านหมูทุกคนเลย ด่านหมูทางมันลุกมานะ เพราะว่าแหวเฮาก็จะขึ้นไปตามดองนี่นะ เป้าหมายที่เฮาวางไว้ แต่ก็เฮาก็บ่ทันมีเวลามาทุกคนเลยบ่ทันมีเวลามาเฮ็ดนะ นี่ก็ปองนึงทุกคน มาแต่ถึงพุ่นนะ เฮาก็ย่างกับพื้นทุกคนเลยไปเลาะยามกับลักให้มันแล้วนะเฮาก็ถือสายแหวออกมาอยู่ทุกคนแต่ก็เฮาสิบ่ได้เฮ็ดหรอกมื้อนี้นะ เพราะว่า เฮาอยากมันค่ำทางเมื่อทุกคนเลย นี่ก็ ช่วยเติบเลยก็ลืมเบิ่งโมงไว้จักจักโมงนะ พันบนขาดว่าประมาณสิบสองโมงได้ทุกคนนะ เฮายามเดี๋ยวเฮาก็สิ ย่างกลับเลยทุกคนเลยคันเฮายามเดี๋ยวนะก็ขึ้นเลย ขึ้นภูขึ้นเมื่อแล้วก็ ย่างกลับเลยไปเอารถเฮาอยู่ไห้ของก็ขึ้นจากห้วยมาแล้วทุกคนเลย ก็สิไป ยามกับลักต่อทุกคนยังหกด่างบัดนี้นะ ไปไปดูน้ำกัน หมานคือบ่หมานมื้อนี้นะ บ่หมานก็ บ่จักไล่ว่าทุกคนเลยเพราะว่า ชาวบ้านให้การมาเฮาคันเฮาบ่มายามคันมันถูกนะก็ย้านมันเน่าซื่อๆนะทุกคนไปโอ้ยหลายเด้อทุกคนเลย อย่ามันตอมเนี่ยนะ ไปเฮาก็สิจ่อไปเบิ่งก่อนทุกคน แล้วรอเบิ่งนะ มันสิมีหยังนำนกน้อยนะ มาก็ สามหลังอีกทุกคนบ่เห็น บ่มีวี่แววเลยนะ บ่เห็นฮอดห้อยสัตว์เข้ามาทุกคนเลย ย่านถึกชาวบ้านตัวแล้วนะทุกคน ไปยังอีกสามด่างทุกคน ไปรอเบิ่ง ว่าสิเป็นแนวไรนะ ยังอีกสามด่างกับดักเขานะ กะยามแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย เฮาก็สิขึ้นเทิงเพิ่นแล้วทุกคนขึ้นไป เอ่อเพิ่นแหละทาง ทับในพานใหญ่เพิ่นแหละเฮาสิเมื่อทางนั้นนะ อ่ะ ใกล้สิบิดผู้หน่วยหนึ่งนะทุกคนนะผู้หน่วยที่เขาลงมาหากับดักนะ ก็ ทางกับโอ้ พี่ดึกเสียแล้วทุกคนเลย มื้อนี้ก็ บ่ work ทุกคน เอามายามกับดักก็ บ่ work บ่ work มื้อนี้บ่มาน สรุปว่าบ่มานทุกคนเลย ยังอีกบิดพักนี่ก็คือสิ ยังก็บ่ไกลไปไหนก็ ฮอดฮอดทางทุกคน โอ้ย ปีนภูขึ้นมาทุกคนเลย จุดขาลอยไปเลย จนบ่มีแห้งสิย่างต่อ ย่างมาแต่บ้านย่างลูกภูทุกคนเด้ อย่างขึ้นมาแต่ภู สิย่างเข้าบ้านต่ออีก ว้าตะ อ่ะจัดไปพรานบุญมานี่ทุกคน จัดหนักจัดเต็มมานี่ทุกคน เฮาก็ขึ้นมาหอด แลดานแล้วนะขึ้นมาบิดภูเลยทุกคนเลย ขึ้นมาหอดหลังด่านกับว่าแม่นทุกคน เฮาขึ้นมาจากตะลิงภูเรียบร้อยแล้วนะ ก็ขึ้นไปนี่ก็สิเป็น ดินเพียงกับบ่เพียงไปได้นะดินเนินๆเขาเอิ้นดินเนินนะ ไปหา ทับของนายพรานที่เพิ่น เบาเมื่อเช้ากับเฮานะหรือว่าโทรบอกเฮาเมื่อคืนนี้นะมันมีห้อยหมูสงสัยถือเพิ่นตัวทุกคนเลย เฮาลงไปบ่เห็นห้อยหมูจักห้อยเลย ย่างย่างต่อทุกคนเลย ขึ้นมาแต่ รูปแล้วนะขึ้นมาแต่ รูปภูทุกคนเลย มาแต่รูปแล้วก็ สิย่างเข้าบ้านทุกคน ย่างเข้าเมื่อเขาเพิ่นเลยไปเอารถเฮาที่เฮาปะไว้นำทางเมื่อเช้าเพิ่นแหละ ทุกคนเลย กระเล่นกระเล่น ไปเดี๋ยวกระเล่นก่อนทุกคนเลย แต้มทุกคนสองแต้ม กระเล่นเลยสองแต้มทุกคน นี่นะ อ่าทุกคน อึ๊บนี่สองแต้มสองแต้ม นี่อีกแต้มหนึ่งอยู่รุมทุกคน ไปเดี๋ยวเอานกกันตัวนึง นะตัวนี้ อีกแต้มหนึ่งตัวนี้ทุกคนอึ๊บ ได้สองแต้มแล้วมันมันมานี่ มันมันมัน มันนี่ได้สองแต้มนะทุกคนเลย นี่สองนาทีกันเลยทุกคน ได้สองแต้มแล้ว โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยทุกคนเลย เป็นตัวนี้เลย ตัวแม่ทุกคน ตัวนี้ก็เป็นตัวแม่อีกโอ้ตัวแม่วัดสองทุกคน ออกมาหอด ได้ด้านนะทุกคนเลย ก็มื้อนี้ก็มันอยู่กระเด็นสองตัวทุกคนมื้อ พยายามกับดักกะบ่มันออกมื้อนี้ บ่ work บ่ work สถานการณ์มื้อนี้ทุกคนเลย ไปหาอยู่หากินกะ ไปยามกับดักเป้าหมายเฮาว่าสิเมื่อให้มันทัน เกี่ยวข้าวรอบแรกทุกคนบ่ส่งสิทันดอก อ่ะ ก็ไปยามกับดักก็สรุปว่าบ่มานทุกคนเลย ก็ ไปเฮาคิดว่าสิมีลุ้นทุกคนก็ เลาะๆไปตามเคยทุกคนบ่มานตามเคย ก็สรุปว่าบ่ได้หยังนะไป ยามกับดักมื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้ก็ขอขอบอกขอบใจเบิดสู่ผู้ทุกคน ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้พรานบุญนะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากส่ำนี้ทุกคนพบพ้อกับพรานบุญใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สบายดี อ่ะก็ทักทายสบายดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพรานบุญคือเก่าทุกคนเลยกำลังกลับมาจาก ยามกับดักทุกคนเลยกลับมาแต่ผู้นะ ก็อยู่กับพรานบุญคือเก่าก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนแล้วก็สิออกไปเกี่ยวข้าวแลงนะ อ่ะก็สบายดีอีกเทื่อนึงทุกคนเลยสบายดีตอนแรกๆอันนี้ก็ ก็เล่นที่เฮาไหลมาใน พี อี ที่ก่อนก่อนๆทุกคนเลย พี อี ก่อนนะ พี อี ก่อนหน้านี้เฮาก็สิมา พี อี นี่ก็ สิมาต่อทุกคนเลยมาเฮ็ดลาบแล้วก็สิ ไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแลงทุกคนเลยเกี่ยวข้าวกลางคืนนะ ก็เฮ็ดกินท่าภรรยาทุกคน เฮ็ดลาบกระเล่นทุกคนได้กระเล่นสองตัวนะมาหลังจากเฮากลับมาแต่ยามกับดักหมูป่าทุกคนเลย มาก็เลยยิงเอากระเล่นสองตัวนะได้มา หลอกมานำทางคิดว่าสิได้เติมดีก็ได้บ่ได้ซั่นดอก ลูกปืน อันนี้เฮาก็พักเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็สิปรุงนัวแล้วก็เอา ข้าวไหม้ใส่นะเพราะว่าเฮาปิ้งสุกแล้วทุกคนเลย บวงบวงบวง บวงเบี้ยวบวงเบี้ยว โอ้ใส่เกลือหน่อยแท้ แซ่บน้ำเกลือนะบ่จัก ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ้าภรรยาทุกคนเลย แล้วก็มาก็พอดีกินเลยนะ ก็ ใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วก็สิไปเอาน้ำเขามาปรุงทุกคนเลย น้ำที่เฮาค้างใบน้ำร้อนนะเอาน้ำร้อนมาใส่ทุกคนเลย มาก็อาศัยมาลวกเนื้อแหน่แล้วก็ลวก <coughs> บักพริกเออลวกชูรสลวกเกลือลวกอันนี้นะเฮาก็จอดน้ำปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งทุกคน